อ๋อโอ้ยช็อตฟีลเก่งเป็นผู้หญิงเก่งที่แบบ
เอาเจมส์อยู่
เหมือน คือด้วยแล้วก็ให้คือเจมส์เคารพ โฟมก็จะคอยตบให้เจมส์แบบตื่นเข้าที่เข้าทางหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีหลาย ๆ สถานการณ์ที่แบบว่าพอโฟมอาจจะดุๆแล้วเจมส์ว่าอุ้ยขอโทษแม่ขอโทษแม่อะไรอย่างเงี้ยเคารพดูดีกว่ากลัว พร้อมแน่นอนครับผมรอให้เขามีน้อง ถ้ามีแฝดก็ให้คูณสอง
พี่เกดพูดแล้วนะ
เดี๋ยวบอกแม่ก่อน ถามผมเหรอว่าจะมีเมียเมื่อไหร่
เออ
คนก็ถามกันเยอะเนาะทุกอย่างก็คงปล่อยให้เป็นไปตามสถานการณ์
พี่เกถามเรื่องงานแต่งเจมส์จิก่อนเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
moment
โห
การครับ
โมเมนต์ดีมากเป็นทุกอย่างลงตัว น่ารักลงตัวแล้วก็สถานที่ดีแล้วก็ทุกอย่าง อบอุ่น ดีใจที่ ได้ไปอยู่ตรงนั้น ดีใจที่น้องให้ไปอยู่ตรงนั้น
อืม คู่ของน้องอยู่ในสายตามาโดยตลอดคิดยังไงกับ ตลอดระยะเวลาที่เขาฝ่าฟันมาจนแบบ
ก็ เห็นมาตลอดแล้วก็ผมได้ไปเที่ยวไหนมาไหนด้วยกันกับเขาทั้งสองคนด้วยแบบทริปไปดำน้ำหรืออะไรเงี้ย ก็จะในความรู้สึกผมคือเห็นความ น่ารักที่ ต่างคนต่างเป็นตัวของตัวเองกันทั้งคู่อะแล้วเราก็รู้สึกว่า เออมันลงล็อกแล้วมันเข้ากันได้ดีในความคิดเราที่เราแบบอยู่ข้างๆแล้วเรามองเห็นอะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะเป็นสิ่งที่ผมไม่เคยพูดกับเขาแต่ว่าแบบ จากที่เราเห็นแล้ว มันสมควรแล้วแหละที่มี งานในวันนั้นเกิดขึ้นมา
เขาดูเป็นผู้ชายปกติ
พี่เกรทจริงๆแล้วโฟมเขาเป็นคนช็อต feel อย่างนั้นจริง
อะไรนะครับ
ปกตินิสัยเขาเป็นคนช็อต feel เก่งอย่างนั้น
อ๋อโอ้ยช็อตฟีลเก่งช็อตฟีลเก่งเป็นคนเก่งเป็นผู้หญิงเก่งที่แบบ
เอาเจมส์อยู่
เหมือน คือด้วยแล้วก็ให้คือเจมส์เคารพ
ใช้คำนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่น่ารักน่ารัก
อะไรที่มันสื่อสารว่าเราต้องใช้คำนี้
ทำไมต้องเจมส์
ก็คือจากที่เห็นนั่นแหละ คือว่าแบบก็คือเหมือนกับโฟมเขาเป็นคนที่มีความน่ารักแล้วก็เรียกว่า เหมือนเวลาอยู่ในกลุ่มเพื่อนโฟมเขาจะเป็นคนที่ manage คอยจัดการเก่งอะไรเงี้ยแล้วก็เวลาเจมส์ทำงานหนักๆก็จะมีแบบ อ๋องๆไปบ้างลืมๆไปบ้างเนี่ยล่าสุดก็เคยจองตั๋วเครื่องบินผิดอะไรเงี้ยที่ไปถ่ายรายการด้วยกันอะไรเงี้ย ใช่ใช่ก็แบบโฟมก็จะคอยตบๆให้เจมส์แบบตื่นเข้าที่เข้าทางหน่อยอะไรเงี้ย
เจมส์จะเงียบลงเขาจะเงียบลงไหมเวลาที่แบบอยู่กับ
เขาจะมีอะไรแบบนี้ มันจะมีหลาย ๆ สถานการณ์ที่แบบว่าพอโฟมอาจจะดุๆแล้วเจมส์ว่าอุ้ยขอโทษแม่ขอโทษแม่อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีอะไรอย่างงี้
เหมือนดึงสติขึ้นมาได้เหรอ
อุ้ยขอโทษนะเจมส์
ฮะ
<laughs> ก็จะมีอะไรประมาณนั้น
feel เคารพไม่ใช่กลัวเนาะพี่เกดเนาะ
เคารพดูดีกว่ากลัว
จริงๆวันนั้นพี่เกรทอวยพรอะไรเขาไปบ้าง
ครับ หุยเอาจริงๆถึงเวลาตอนนั้นน่ะ พูดอะไรไม่ค่อยออกอะแต่ว่าแบบ คือ คือผมแบบเหมือนเห็น น้องมานานเนี่ยกับอย่างเจมส์เงี้ยเห็นตั้งแต่วันแรกจนแบบ เขาแต่งงานแล้วเราเห็นแบบช่วงชีวิตของเขาที่แบบ ผ่านมาจนถึงวันเนี้ยเหมือนมันผ่านไปสู่ โทษครับผ่านไปสู่อีกบทหนึ่งของชีวิตอะเราก็รู้สึกว่าแบบ ภาคภูมิใจกับเขาอะไรเงี้ยใช่ประมาณนั้นก็แค่รู้สึกว่า เราก็จะคอยอยู่ข้างเขา ไปเรื่อยๆก็คือเป็นทุกอย่างมันเหมือนเดิมอ่ะประมาณนั้น
ใน part ของพี่เกรทหลายคนก็เลยขำๆว่าพี่เกรทใส่ซองเท่าไหร่ เพราะว่าเจมบอกว่า ต้องทอง2 บาท
ผมเรื่องทองเนี่ยผมรอให้เขามีน้อง
แต่แจ้งให้ทราบแล้วนะ
เอาคุยกันแล้วรอใช่
เท่าไหร่
รอเขามีน้อง
ที่เราจะให้เขาแน่ๆนะพี่เกด
ตามความพึงพอใจของช่วงนั้นแล้วก็
ราคาทอง
ราคาทอง
ระดับเราแล้วพี่เกด
แสดงว่าปลายปี 50,000 แน่
มี50,000นะ
แต่เรามีดีกรีนะเป็นระดับเราอาจจะ5
ทอง
บาทไงพี่เกด5 บาท
โอ้ยโดนกดดันนี่เครื่องเกมซื้อไปให้เครื่องหนึ่งขึ้นบ้านใหม่ไม่รู้มันเล่นหรือยังนะ
คือยังไม่กล้าบอกว่าเท่าไหร่แล้วแต่มูตอนนั้นเนาะพี่เกดเนาะ
ใช่ แล้วแต่ราคาทอง
แต่พร้อมรับขวัญหลาน
พร้อมแน่นอนครับผมรอให้เขามีน้อง
ซึ่งถ้ามีแฝดเราก็จะให้แฝด
ใช่ ถ้ามีแฝดก็ให้คูณ2
พี่เกดพูดแล้วนะ
เดี๋ยวบอกแม่ก่อน
แสดงว่าเขาจะบอกไว้ว่าจะมีเร็วๆนี้เลยหรือว่า
ไม่ได้บอกเลยก็ผมเอาจริงๆผมก็แบบรอจังหวะรอลุ้นอยู่ ตัวผมเองก็รอลุ้นอยู่
ก็ถึงก็กลับมาเรื่องเราเลยที่คุณพ่อเมน
อ๋อ แม่เม้น
อ่า
แต่พ่ออยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ย
ที่บอกไม่ต้องไปถามใครถามตัวเองอ่ะ
ถามผมเหรอ
เออ
ว่าจะมีเมียเมื่อไหร่
เออ
คนก็ถามกันเยอะเนาะพอไปงานแต่งมาทั้งงานแต่งเจมกับอเล็กซ์เรนเดลอะไรอย่างเงี้ยก็คนก็ถามเยอะแต่ว่า ทุกอย่างก็คงปล่อยให้เป็นไปตามสถานการณ์ <laughs> เฮ้ยคำถามเดิมตอบเหมือนเดิม
ไม่แต่สีหน้าเราดูมีอะไรนะ
มีเหรอ
สีหน้าดูมีเพิ่มเติม
เขาจับได้เหรอ
อ่ะโอ้ยเป็นเราเป็นนักแสดงนะ
ไม่มี ยังไม่มีอะไรยังไม่มีอะไร ก็จริงๆคนถามเยอะแต่เรารู้สึกว่าแบบอยากให้มันเป็นไปตามธรรมชาติแต่คือทุกครั้งที่ไปงานแต่งงานอ่ะแล้วผมก็นั่งมองน้อง แล้วพวกเราก็รู้สึกแบบ ปลื้มปิ่มไปด้วยอะไรเงี้ยแต่แค่รู้สึกว่า ให้มันถึงโอกาสของเราแล้วค่อยๆว่ากันอีกทีหนึ่ง
จริงๆเวลาไปงานแต่งแล้วคนถามเยอะมันมีเคอะเขินไหมหรือว่ามีคำตอบอะไรที่
ผมอ่ะจะเขินเวลาไม่ได้เขินเหมือนแบบพอคนถามเยอะเราก็รู้สึกว่า เราไม่สามารถที่อธิบายอะไรยาวๆให้เขาฟังได้ก็แค่แบบ มันยังไม่ถึงเวลาก็แค่นั้นเองแต่ว่าในความรู้สึกผมรู้สึกว่างานแต่งงานมันเป็นอะไรที่ ยิ่งใหญ่นะแล้วพอมีเพื่อนๆมารวมตัวกันเยอะๆมีผู้ใหญ่อะไรเงี้ยมันก็เขินๆนะถ้าสมมติว่าถ้าจะมีจริงๆวันหนึ่งก็อาจจะไม่ได้จัดอะไรใหญ่โต
แต่เรามีภาพแบบว่าชีวิตในครอบครัวใช่ไหมพี่เกดมีครอบครัว
ไม่ปิดกั้นไม่ปิดกั้น แต่ว่ายังไม่ได้มี
แต่ถ้าใน part ของที่พ่อแม่ถามมาอย่างเงี้ย มันมีการแบบขออนุญาตมันจริงจังมะ
คนชอบ <laughs> อะไรนะอะไรนะ
จริงจังมะ
เราอะจริงจังไหม
เป็นข้อถกเถียงในโต๊ะไหมว่า
อ๋อ
เออเมื่อไหร่จะ
มันเคยเป็นข้อพูดถึงแต่ว่ามันไม่ได้จริงจังแล้ว คือเราก็ เจตนารมณ์เราก็คือชัดเจนกันกับที่บ้านว่าเออเป็นแบบนี้นะคือ ตัวเราเองอ่ะเราก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าพ่อแม่อยากให้มีอ่ะเราก็รู้สึกว่าก็อยากมีให้เขาแต่ว่า ก็ต้องเป็นอะไรที่เรามั่นใจจริงๆมันก็เลยยังไม่ได้เกิดขึ้นอะไรประมาณนั้นแต่ว่าเป็นเรื่องที่ไม่ซีเรียสของทางบ้านครับเพราะว่าได้ชี้แจงกันแล้ว
แต่คุณบอยเขาซีเรียสมากเลยนะ
ใครนะครับ
คุณบอยเขาซีเรียสมากเลยนะเขารอคุณอย่างเดียวเลยอะ
บอยถ้าซีเรียสก็ไม่ต้องรอเรา
ไปก่อนเหรอหรือว่าเขาจะไปแล้วเหรอ
ก็อยากให้เขาไปก่อนได้เลยเออผมรอ
เขาเร็วๆนี้มาเขาเร็วๆนี้มา
ผมเป็นประเภทชอบไปงานแต่งเพื่อน เออถ้าเกิดว่าเพื่อนแต่งผมไปเพื่อนอยากให้ผมทำอะไรในงานแต่งผมพร้อม support ทุกอย่าง
เพราะว่าพี่เกรทค่อนข้างที่จะดูแม่นที่ก่อนได้ถามว่าสามใครไปก่อนก็บอกว่าเจมส์จิไปก่อนอันนี้เหลือบอยกับอาเร็ก
ใช่ไหม
อ่า
ให้ผมแทงเลยเหรอ
ชี้มาเลย
อาเล็กธีรเดช
บอยปกรณ์ที่หวานนะ
ผมว่าอาเล็กน่าจะไปก่อน
แล้วบอยปกรณ์เขารออะไร
บอยเขาพาดพิงถึงมึงอยู่
แค่เล่าให้ฟัง
ผมว่าอาเล็กธีรเดชน่าจะ วิ่งเข้าไปก่อน
อ่ะแล้วคนนี้เขาอยู่ไหนอ่ะ
อยากรู้อะไรเรื่องเกสบ้าง
เขาบอกเขาไม่มีแฟน
มึงกลับบ้านไปได้แล้วเนี่ย
ก็ไม่มี
เออ
เกสว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้นแหละ
เอ
เป็นนักแสดงที่ไม่เนียนเลยอ่ะชิงนาฏราชไม่ได้แล้วเนี่ย
อ เออ เอ้ยมาถามทางนี้มาเออ
เดี๋ยวอันเล็กไปก่อนของพี่เกดก็ติดตาม
อะไรนะ ก็คอยติดตามตอนต่อไป
สินสอดของเจ๊กุ้งยังเท่าเดิม
เออ เท่าเดิมเท่าเดิม
อ๋อนึกว่าแล้วแต่ราคาทอง
เท่าเดิมอย่างเท่าเดิม ก็รอดูครับรอดู
โอเคครับ
ใช่ใช่ขอบคุณนะครับพี่ๆขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะคะ